ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จ
ฟังเรื่องนี้ตอนนี้ คุณต้องการประสบความสำเร็จหรือไม่
มันน่าเบื่อมากสำหรับบางคน มันอาจจะเป็นบทเรียนที่มีความหมายสำหรับบางคน ก่อนที่เราจะเริ่มคุยกัน ถ้าคุณดูเรื่องนี้จนจบ คุณกำลังจะเปลี่ยน เรามาเริ่มคุยกันตอนนี้เลย 1 คนพูดโกหก คนพูดโกหก เพราะโกหกมักจะทำให้ผู้อื่นเชื่อมั่นลดลงและอาจใช้ผู้อื่นเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง การสัมผัสกับคนแบบนี้อาจเสี่ยงต่อความเสียหายของผู้อื่นเนื่องจากเขาอาจโกหก หรือทำร้ายผู้อื่นได้ 2. คนวิจารณ์ผู้อื่น คนวิจารณ์ผู้อื่น เพราะการวิจารณ์จะก่อให้เกิดความเจ็บปวดและทำให้เขาไม่ยอมรับข้อบกพร่องหรือข้อเสียของตน การสัมผัสกับคนแบบนี้อาจทำให้การสื่อสาร และการทำงานร่วมกันยากขึ้นมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดข้อขัดแย้ง 3. คนเบื้องต้น คนเบื้องต้น เพราะคนเบื้องต้นมักจะไม่วางแผนก่อนเริ่มทำ และตอบสนองต่อสิ่งรอบข้างอย่างรวดเร็ว การสัมผัสกับคนแบบนี้
4. เป็นคนที่มุ่งหวังในตัวเองเท่านั้น คนที่มุ่งหวังในตัวเองเท่านั้น จะไม่คิดถึงความคิดหรือความรู้สึกของผู้อื่น 5. คนที่คุยมากกว่าทำ คนที่คุยมากกว่าทำ ไม่มีแผนการล่วงหน้า และตอบสนองกับสิ่งรอบข้างได้รวดเร็ว หากทำงานกับคนเช่นนี้จะทำให้เสียเวลาทำได้เพียงแต่สอดส่อง และไม่สามารถดำเนินงานอย่างราบรื่นได้ 6. คนที่ไม่อยากเรียนรู้อย่างเต็มที่ คนที่ไม่อยากเรียนรู้อย่างเต็มที่มักจะใช้แต่ความคิดและประสบการณ์ของตนเองเท่านั้น และไม่เคยพยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทำงานกับคนเช่นนี้จะทำให้ไม่มีการพัฒนาและอาจทำให้ไม่สามารถหาวิธีการที่ดีกว่าได้ 7. คนที่มองโลกในแง่ลบเท่านั้น คนที่มองโลกในแง่ลบมักจะไม่มีมุมมองที่เป็นบวก และไม่สามารถหาทางแก้ไขปัญหาได้ ทำงานกับคนเช่นนี้อาจทำให้หาทางแก้ไขหรือสร้างบรรยากาศที่เป็นบวกได้ยากขึ้น 8. คนหยาบคาย คนหยาบคายทำให้ความรู้สึกของผู้อื่นเสียหาย และทำให้การสนทนายากขึ้น หากมีคนเช่นนี้อยู่ร่วมกันอาจทำให้สถานการณ์แย่ลง และเกิดความขัดแย้งได้ 9. เชื่อข่าวลือ คนที่เชื่อข่าวลือจะมีการตัดสินใจที่ไม่เหมาะสม เนื่องจากขาดความเข้าใจจริง หากมีคนเช่นนี้อยู่ร่วมกันอาจเกิดข้อมูลที่ไม่แม่นยำ หรือความเข้าใจผิดพลาดได้ 10. ไม่ยอมรับว่าผิด คนที่ไม่ยอมรับผิดพลาดจะสูญเสียโอกาสในการพัฒนาตนเอง หากมีคนเช่นนี้อยู่ร่วมกันการแก้ปัญหาอาจจะลำบากเพราะยากที่จะได้รับความร่วมมือ ถ้าคนรอบข้างของคุณเป็นคนเหล่านี้ อาจจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ ลองตามคำสอนของโสเคราเตส และตรวจสอบว่ามีคนเหล่านี้อยู่รอบข้างหรือไม่ มุมมองในการมองเห็นคนก็เป็นสิ่งสำคัญ ในคลิปครั้งต่อไปเราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง และจะกลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งด้วยคลิปที่ดีขึ้นขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบ การสมัครสมาชิกและกดปุ่มไลค์จะเป็นกำลังใจให้กับฉันอย่างมาก